สวัสดีค่ะ ยายยอยก็ตั้งใจร้องเพลงนี้เป็นการขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า อยู่ในใจเสมอค่ะ เพลงนี้ยายยอยคิดว่ามันมีชื่อเพลงอยู่สองชื่อเนาะ ตอนแรกนึกว่าชื่อเพลงว่าขอบคุณหลายๆ แต่พอร้องๆไปมันเป็นเพลงเพลงเดียวกันค่ะ คือเพลงที่ชื่อว่าอยู่ในใจเสมอ ลองไปฟังดูนะคะ ร้องอาจจะไม่เพราะเท่าไหร่ แต่ยายยอยก็ตั้งใจร้องเพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนๆทุกคน พี่ๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้าน ก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจั่งใด ทุกๆอย่างถ้าผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่เจอ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ ขอบคุณหมื่นครั้งไม่พอ ฮู้บ่คิดอยู่เสมอ ขีดเส้นใต้สองเส้น ใต้ชื่อย้ำใจอ่านเจอ คิดถึงพระคุณเสมอ เมื่อนึกเจอชื่อนี้ในใจ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งฮักคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บรักอุ่นเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งฮักคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บรักอุ่นเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ